ฮือฮา ลูลู่โพสต์คลิปประกาศเลิกคบลาล่าเพราะสาเหตุนี้ เป็นเพื่อนกันมานานระหว่าง ลูลู่อาสยาม และลาล่าอาสยาม โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน ทำงานร่วมกันมานานนับสิบปีไปไหนไปกันและมีผลงานโชว์คอนเสิร์ตร่วมกันบ่อยครั้ง แต่ล่าสุดลูลู่ อาสยามได้โพสต์คลิปลาล่ากำลังนั่งทานมาม่าถ้วยที่สนามบิน โดยในคลิปมีการพูดคุยกันที่ลูลู่บอกว่าสภาพทำไมเมื่อคืนถึงได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวขนาดนั้น รับไม่ได้อย่างแรง ซึ่งเป็นการพูดคุยเรื่องงานเมื่อคืน ถึงขั้นที่ลูลู่บอกเงิน หนึ่งพัน บาททำขนาดนั้นเลยหรอจะส่งคลิปไปให้พ่อแม่ดูลาล่าบอกเธอไม่มีหลักฐานและบอกว่า entertainer นอกจากนี้ลูลู่ก็ได้โพสต์แคปชั่นระบุเพิ่มเติมว่าต่อไปจะเลิกคบกับเธอนะลาล่าบิ๊กฟลาวเวอร์ เลิกคบกันนะแฮชแท็กจบสาวลาล่าได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่าบ่มีหลักฐานห้ามเลิกคบ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ฮาสนั่นไอจีเลยจ้า